สวัสดีค่ะ เนื่องจากกะหล่ำไม่ค่อยมีราคานะคะ วันนี้แพทจะพามาเก็บกะหล่ำนะคะ เริ่มจากหัวแรกเลยค่ะ เราจะเอามาตัดแบบนี้นะคะ ตัดท้ายแล้วก็แกะใบออกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปแปรรูปค่ะ วิวก็สวยนะคะกะหล่ำก็สวย คนก็สวยนะ <laughs> หลงตัวเองเฉยเลยไปเก็บต่อเลยค่ะ นี่ทุกคนเราเจอนี้ด้วยนะคะ นั่นคือนอกะหล่ำค่ะ นี่มีความภูมิใจไหมล่ะคะ ยกขึ้นด้วยจ้าเด็ดไปค่ะ เด็ดไปค่ะ ใส่ตะกร้าเลยทุกคน ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ เต็มตะกร้าแล้วเราก็เตรียมตัวกลับกันเลยค่ะ หนักเหมือนกันนะเนี่ย เต็มตะกร้าเลย มีใครสนใจมาแบกด้วยไหมคะ <laughs> อันนี้ทางเดินกลับบ้านค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถึงบ้านเลยจ้า พอถึงบ้านนะคะ ก็จะรู้สึกสดชื่นค่ะ ทุกคนถึงบ้านแล้วนะ จากนั้นเราก็เอามาซอยซอยซอยค่ะ วันนี้เราจะเอากะหล่ำมาดองกันนะคะ ซอยซอยไปจ้า ซอยเสร็จแล้วเอาไปล้างนะคะ แล้วก็แช่เกลือจ้า แช่เสร็จแล้วเอาไปล้างอีกรอบนึงนะคะ จากนั้นก็มาใส่โอ่งค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นค่ะ จากนั้นเราก็หาฝาอะไรมาปิดนะคะ ทิ้งไว้ สองถึงสาม วันเอาออกมายำทานได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากทานคอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ